สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัย เฮ้ยบ้านนี้เมืองนี้มันเป็นยังไงกันขึ้นเนี่ย ฮะคนเป็นผู้ช่วยสสแม่งโดนกระทืบอะกระทืบปางตายอะ โดนรุมกระทืบอะ แล้วไอ้คนที่กระทืบก็คือเป็น พรรคพวกกับสสอีกคนหนึ่งฮะ เฮ้ยตกลงมันเป็นอะไรวะมันเป็นสสหรือมันเป็นมาเฟียวะ หรือมันเป็นนักเลงกันวะ แล้วมันพวกเดียวกันด้วยแล้วมันอยู่ก้าวไกลด้วยกันด้วย พรรคก้าวไกลเป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะ ฮะทำตัวเองนะเนี่ยไม่ได้มีใครไปทำเลยนะ ทำตัวเองทั้งสิ้น เหตุเกิดขึ้นวันเด็ก ที่นนทบุรี ก็มีสสคนหนึ่ง ไปงาน ชื่ออนุสรณ์แก้ววิเชียรเป็นสสเขต3พรรคก้าวไกล คือกลางวันก็เป็นวันเด็กกลางคืนก็เลี้ยงปีใหม่ แดกสังสรรค์กัน เมื่อเกี่ยวอะไรด้วยวะวันเด็กแล้วไอ้ผู้ใหญ่มาสังสรรค์ห่าเหวอะไรกันวะ อ่ะ มันวันเด็กหรือวันผู้ใหญ่วะเอามาสังสรรค์กันสสก็ไปพบปะผู้คน ไปหาเสียงนั่นนะ แล้วก็บอกว่าแล้วก็คือกิตติพัฒน์ สุริยะจันทร์ เป็นผู้ชำนาญการประจำตัวสสเขต2ปัญญารัตน์ นันทภูสิตานนท์ กิติพัฒน์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นผู้ชำนาญการประจำตัวกินเงินเดือน หลวงของสสเขต2ซึ่งเป็นผู้หญิง ก็ไปเจอกับไอ้สสเขต3ที่เป็นผู้ชายชื่อว่าอนุสรณ์แก้ววิเชียร จริงๆเหตุมันเกิดอยู่ในเขต3ก็ไม่รู้ไอ้นี่ไปโผล่ไปเขต2ได้ไง แล้วไงต่อ ก็ปรากฏว่า มีนายปริญญาเนี่ย เล็กกมลซึ่งเป็นประธานชุมชนวัดโพเผือกเป็นเจ้าของพื้นที่ ก็มาเจอ กิติพัฒน์เนี่ย ไอ้ประธานชุมชนเนี่ยก็เป็นพวกกับสส สสเขต3อนุสรณ์ก็เป็นพวกกันอยู่แล้ว ประธานชุมชนเขาก็ โอเคกับสสอยู่แล้วใครเป็นสสเขาก็เป็นพวกด้วยอยู่แล้ว ก็ปรากฏว่ามาเจอ ไอ้กิติพัฒน์เนี่ยคุณกิติพัฒน์ไม่ใช่ไอ้เนี่ย เจอแล้วก็บอกว่าไอ้คนนี้ใช่ไหมที่มีปัญหา พูดต่อหน้าสสแต่สสอนุสรณ์บอกว่าไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องเขาออกมาชี้แจงภายหลังเอาเหตุตรงนี้ก่อน เจอปุ๊บ ไอ้คนนี้ใช่ไหมที่มีปัญหาเสร็จปุ๊บก็ตบแม่งไปทั้งหลายที ตบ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 มันก็น่าจะจบเปล่าวะ อันนี้เขาเรียกว่าตบสั่งสอน มันควรจะจบเปล่า ไอ้กิติพัฒน์สู้ไหม ไม่น่าจะสู้ แล้วยังไงพอ ไอ้ ปริญญาเปิด ลูกน้องสสอนุสรณ์แต่อนุสรณ์บอกไม่ใช่ลูกน้องกู รุมกระทืบ คนละตุบคนละตับแม่งสนุก ไอ้พวกรุมกระทืบเขานี่แม่งสนุก นะ ทั้งต่อยทั้งเตะ จน กิติพัฒน์นี่แม่งต้องวิ่งเข้าไปในเซเว่นนะเว้ย ไปหลบซ่อนตัว แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจเมียพาไปแจ้งความ ที่บางกรวย และกิติพัฒน์ก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลหัวเฉียว คราวนี้สส ปัญญารัตน์นันทภูสิตานนท์ก็ออกมาแถลงข่าวก็เล่าเรื่องราวแบบเนี้ย แต่ก็ไม่ได้ปักปั๊มไม่ได้อะไรกัน ก็แถลงข่าวแบบอ้อมแอมอ้อมแอมก็ไม่คิดจะปกป้องไม่คิดจะเอาเรื่องเอาราวไม่คิดจะมันต้องเฮ้ยไม่ได้เว้ยมาทำลูกน้องกูก็ต้องเอาเรื่องไม่ น้ำแนมน้ำแนมไปก็จบไปสสอนุสรณ์บอกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลย เขามางานแล้วก็ไปเจอกัน เจอกันแล้วก็ไม่มีอะไร ปรากฏว่าปริยาไปตบเขา ไอ้ปริยาพูดอะไรก็ไม่รู้ไอ้ประธานชุมชนเนี่ยเขาไม่ได้ยินหูเขาอื้อเสียงเพลงมันดัง ก็ไปตบตบตบ ตัวอนุสรณ์เองก็ไปยกมือไหว้ขอโทษ ขอโทษกิติพัฒน์แล้วก็ขึ้นรถกลับ หลังจากนั้นเกิดเรื่องอะไรก็ไม่รู้ นึกว่าจบแล้ว ปรากฏว่ากิติพัฒน์เนี่ยนะเขาไปแจ้งที่พรรคก้าวไกล ไม่ใช่แจ้งนะก่อนนู้นนะไม่ใช่ตอนนี้เหตุที่โดนตบก็เพราะไปแจ้ง ไอ้อะไรมารยาทจรรยาบรรณหาเหวอะไร ของสสอะไปแจ้ง ก็คือไปแจ้งเรื่องไอ้สสอนุสรณ์เนี่ย ไปแจ้งให้พรรค ตรวจสอบ ไปร้องเรียนว่างั้นเถอะ แล้วก็ไปยุ่งอะไรกับเขต3เขาวะ ทำไมต้องไปร้องเรียนก็ไม่เข้าใจ นะก็สาเหตุที่โดนกระทืบโดนตบไง เหตุการณ์มีอะไรสรุปต่อไปก็ไม่มีอะไรหรอกครับก็แค่โดนกระทืบโดนอะไรก็ไม่เกี่ยวกับสสอนุสรณ์หรอกครับ ก็ไม่เกี่ยวกับสส ปัญญารัตน์หรอกครับไม่เกี่ยวก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกิติพัฒน์เนี่ย กับประธานชุมชนประธานชุมชนก็ไม่ได้เป็นผู้ช่วยสสอนุสรณ์ มันตบของมันกันเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกกู นะและคนที่ไปรุมกระทืบก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสสอนุสรณ์ไม่เกี่ยวมันเป็นพวกไอ้ประธานชุมชน จบข่าว อันนี้มันเป็นการเย้ยนะเป็นการเย้ยคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นการเย้ยคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะ ที่เขามาจะจัดการ ผู้มีอิทธิพลนะ เขาเรียกกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นมาพูดคุยกัน ในเรื่องใครที่ เป็นผู้มีอิทธิพลก็ลดละเลิกซะ ในยุคนี้ แล้วนี่มันอะไรอ่ะ มันเกิดอะไรกันขึ้น จริงๆตบไปทีเดียวก็พอแล้วนะ ประธานชุมชนน่ะ มันก็ตบทีเดียวตบทีสองทีก็พอแล้ว มันต้อง คนไปรุมกระทืบเขาอ่ะ สสไม่ห้ามบอกไม่รู้เรื่องกูกลับบ้านแล้ว กูขึ้นรถตู้ไปแล้วกูไม่รู้เรื่อง กูไม่มีความผิดอะไรหรอก ยินดีให้ตรวจสอบ ก็เป็นที่สนุกสนานของฝ่ายตรงข้ามเลยไง นะ เรากำลังจะทำงานให้ชาติบ้านเมืองกันอยู่พรรคก้าวไกล กำลังมาอภิปรายเรื่องแลนบีดอยู่มันจะคุ้มไม่คุ้ม อ่ะไอ้ดิจิตอล10,000 บาทมันจะคุ้มไม่คุ้ม กูจะเล่น เรื่อง รถนายพล เล่นเรื่องไม่ต้องเกณฑ์ทหารกันอยู่พวกมึงมากระทืบกันไอ้ห่ากูแล้วลำบากใจจริงว่ะ อะ ลำบากใจ โอ้ย ตาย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  ตาย คนเป็นสสมันต้องมีบารมีมันต้องมีอำนาจวาสนานะเว้ยในยุคก่อนนั้นคนเป็นสสเขาก็จะมีบารมีเขาก็จะเป็นนักเลง เป็นผู้มีอิทธิพล ในทางที่ดีทางไม่ดีก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ก็สามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆได้ เป็นผู้ประสานได้ ในพิษณุโลกนี่ดงเจ้าพ่อทั้งนั้นเลยนะเขต พรหมพิรามวัดโบสถ์ เขตบางระกำบางกระทุ่ม ก็ได้สสเนี่ยที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในยุคนั้นก็มีคุณยิ่งพันธ์มนสิการ คุณสุชนชามพูนท ก็เป็นผู้ใหญ่ก็สามารถเอา พวกเจ้าพ่อพวกเสือพวกอะไรอยู่หมัด แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะแต่ตอนนี้สสมันไม่มีอำนาจวาสนามันไม่มีบารมีแล้วใครแม่งก็มาเป็นได้ มีคนเลือกก็เท่านั้นเองก็เป็น ไม่มีบารมี แล้วกำลังจะสร้างบารมี ตอนนี้ไปไหนมีคนเดินตามนะสสพรรคก้าวไกลอ่ะ สมัยก่อนไม่มีนะมีคนเดินตาม มีคนบริการเดินนะ มา ครับผม โอ้ย มันก็กลับมาเป็นนักการเมืองอีหลอบเดิม นักการเมืองเก่าๆคนที่เป็นบ้านใหญ่ กลับไปไหนมาไหนไม่มีคนเดินตามละ กลับไปแม่งคนเดียว แต่พอนักการเมืองรุ่นใหม่ที่จะเป็นความหวังของประชาชนไปไหนมาไหนกับมีคนเดินตามอ้าวมันก็กลับกันไปแล้วสิ นะครับผมคนนี้น่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆ แทนที่เราจะกลัวโจรผู้ร้ายแทนที่เราจะกลัวไอ้พวก เจ้าพ่อมาเฟียตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กตอนนี้เราก็กลับมากลัวสส ฮะ กลับมากลัวประธานชุมชนเว้ย อย่างนั้นเหรอวะ อ่ะวัดพรรคก้าวไกลว่าไงหัวหน้าพรรคว่าไง ออกมาชี้แจงหน่อย จะจัดการยังไง อ่ะ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม จะผิดจะถูกมันก็เรื่องของผม นะครับผม คาถาตำราพลิกชีวิตครับเล่มละ290 บาท รวมเรื่องราวสายมูเตมูรูไว้ทั้งหมดเงินเข้ากองทุนอิสรพลดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดนะครับผม แล้วก็พระนางพญาสยามครับ ปลุกเสก3 วาระ วัดราชบูรณะวัดนางพญาแล้วก็วัดราชมณฑป290 บาทเช่นกันเงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นกันนะครับผม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง เลย ทีเดียวครับ สุดท้ายผมอยากบอกพวกเราทุกคนว่า มันน่าจะหมดสมัยแล้วนะ ไอ้พวกเจ้าพ่อเจ้าแม่ทั้งหลาย มาแย่งกันทำความดีกันดีกว่า มาแย่งกันช่วยเหลือผู้คนดีกว่า มาแย่งกันทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดิน ดีกว่า เชื่อผมเถอะ เราต้องมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชี ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้